คนงามงามต้องงามด้วยความเด่นดี ต้องงามศักดิ์ศรีของคุณสตรีแม่ย่าแม่ยี เยือกเย็นสดใส เหมือนนางแม่ปิง มั่นคงจริงใจ ฮักใครฮักจริง สาวเอ๋ยสาวเวียงพิง สาวเกลืองว่าเคยสมสาร นี่แม่สาวบัวบาน นั่นคือนิทานสอนใจ
เพราะว่าเทวา เรา อย่า กัน หัวใจต่อกัน ที่ ใจ อย่าแจกกัน ชมเชย ขอสุขเป็น เย็นทุกใจ ที่ทุกจิต ใจ
ลำดวนทั้งสวยทั้งหล่อแบบสมวัย เราจงมาร่วมใจ พร้อมกัน ว่าโรงเรียนในฝันของเรา สูงวัย ดอกลำดวนแล้วบานไม่นานก็ร่วงโรยไป รักกัน
คลองด่านนะคะ ท่านรองนายกเทศมนตรี คณะผู้บริหาร สมาชิกสภา รองปลัดเทศบาลนะคะ หัวหน้าส่วนราชการทุกๆท่านนะคะ ที่มาศึกษาดูงาน จากตำบลจากเทศบาลตำบลคลองด่านทุกๆท่านนะคะ วันนี้ บาสนะคะรองบาสค่ะ ก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนท่านนายกจิตรเกษมวิโรธนารัตน์นะคะ ในการต้อนรับทุกๆคนนะคะ วันนี้ค่ะด้วยความยินดีอย่างยิ่งเลยค่ะ แล้วก็ ถ้าเราพูดถึง ผู้สูงอายุ ไม่มีนะคะที่เนี่ยยังไม่เห็นผู้สูงอายุเลยนะคะ เห็นแต่นักเรียนที่มีความสดใสใช่ไหมคะ ทุกคน วันนี้ก็เห็นแต่ความสดใสนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าเทศบาลของเราค่ะนายกจิตรเกษมนิโรธนรัตน์นะคะ ท่านก็ให้ความสำคัญนะคะในการที่จะดูแลกลุ่มผู้สูงอายุนะคะในเทศบาลของเราก็ซึ่งเราจะแบ่งหลักๆเป็นสามกลุ่มนะคะ ก็จะมีกลุ่มติดบ้านติดเตียงติดสังคมนะคะ ซึ่งเราก็จะดูแลแตกต่างกันไปในแต่ละกลุ่มนะคะ วันนี้ก็รู้สึก ยินดีมากๆที่ได้ต้อนรับทุกๆคนนะคะ แล้วก็วงอังกะลุง ห้าพัน ปีนะคะ ที่ท่านได้สนุกสนานเมื่อเช้านี้บาสคิดว่ามันเป็นคำตอบ ของโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะ ที่มีทั้งความสามัคคีนะคะ เห็นรอยยิ้มสดใสและความตั้งใจของทุกคนที่จะต้อนรับนะคะ ก็ เมื่อเช้าก็รู้สึกว่าวงอังกะลุงของเรานะคะ ช่วงนี้ก็มีสถานการณ์ไทยเขมรใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่าดนตรีไทยเราอยู่ในสายเลือดนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า ทุกท่านก็จะได้รับความสนุกแล้วก็ได้รับ ได้เรียนรู้หลายๆอย่างในโรงเรียนผู้สูงอายุในวันนี้นะคะ ซึ่งจะมีการ
ท่านภัททาวดีนิโรธนะครับท่านรองนายกเทศมนตรีนคร นครสวรรค์ ตัวแทนของท่าน นายกจิตรเกษม นิโรธธนรัตน์ นะครับนายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ที่ได้ส่ง ท่านมาเป็นตัวแทนนะครับต้อนรับคณะของเราตลอดจนท่านผู้บริหาร โรงเรียน ผู้ สูงวัยสร้างสุขผู้สูงวัย นะครับ โรงเรียนสร้างความสุขผู้สูงวัยนะครับของเทศบาลนครนครสวรรค์และก็ทีมงานของเทศบาลนครนครสวรรค์ทุกท่านนะครับที่ได้ให้การต้อนรับ คณะของเทศบาลตำบลคลองด่านเป็นอย่างดีนะครับผม นะครับในนามของคณะเทศบาลตำบลคลองด่านนะครับผมนายสนั่นสุขแสงนายกเทศมนตรีพร้อมด้วยรองนายกท่านสมาชิกสภาเทศบาล คณะผู้บริหารของเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการนะครับ โรงเรียนผู้สูงอายุของเทศบาลตำบลคลองด่านและผู้สูงวัยของ เทศบาลตำบลคลองด่านทุกคนนะครับวันนี้ก็ได้มามีโอกาสได้มา เยี่ยมเยียน ศึกษาดูงานอย่างเทศบาลนครนครสวรรค์แห่งนี้ ครับ มาแล้วก็รู้สึกประทับใจอย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้เห็น ความพร้อมเพรียง ความอบอุ่นที่ให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีโดยเฉพาะนักเรียนของ โรงเรียน นะครับผู้ สร้างความสุขผู้สูงวัยทุกคนนะครับที่ เล่นบรรเลงดนตรีเพราะๆให้เราฟังตั้งหลายเพลงนะครับเห็นแล้วทึ่งมากครับ ท่านทุกท่านนี้ก็ ก็คนที่ วัยก็คงจะพอๆกันเหมือนกัน แต่ดูบางท่านก็จะอาวุโส ส่วนใหญ่จะอาวุโสกว่าของด่านด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็สามารถรวมตัวกันได้ขนาดนี้ พร้อมเพรียงกันขนาดนี้มาร่วมกัน แสดงกิจกรรมทำกิจกรรมสร้างความสุขให้กับผู้มาเยือน ก็รู้สึกประทับใจนะครับ ทางเทศบาลของเรานะครับ ขอให้ดูเป็นแบบอย่างนะครับ โดยเฉพาะโรงเรียนผู้สูงอายุของเรานะครับ นี่ความสามัคคีแบบนี้นะครับ ต่อไปเราขออนุญาตนำไป ไปประยุกต์ใช้กับเทศบาลของเรานะครับ เรื่องการความพร้อมเพรียง เรื่องการรวมตัวกันการแสดงแบบนี้ นะครับ เพื่อจะได้มีสิ่งดีๆให้กับผู้มาเยือนได้ดูเช่นกัน นะครับ เทศบาลนครนครสวรรค์นี่ก็ นะครับ ตอนกี้ได้ยินว่า เพลงลุ่มเจ้าพระยา นะครับ ลุ่มสร้างความสุขผู้สูงวัยนี้ จง มีสิ่งดีๆต่างๆเหล่านี้รวมตัวกันเหนียวแน่นอย่างนี้ สร้างความสุขให้กับผู้มาเยือน ทราบว่าหลายคณะเลยนะครับ จะมาเยือนที่นี่ และสถานที่นี้ก็โอโถง เป็นอย่างยิ่งเลย ใหญ่โตมาก พวกเรามาก็รู้ว่าโอ้โห เทศบาลนครเป็นนครสวรรค์จริงๆ เป็นนครที่น่าอยู่จริงๆนะครับ ขอบคุณจริงๆที่ท่านให้ให้ความสุขกับเรานะครับ ก็ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไป และโดยเฉพาะนักเรียนเหล่านี้นะครับ ทุกๆท่าน ขอให้สุขภาพดีด้วยนะ เพื่อจะสร้างความสุขกับพวกเราและผู้มาเยือนอย่างนี้ตลอดไปตราบนานเท่านาน นะครับ แล้วก็ขอให้รวมตัวกันอย่างนี้ได้ตลอดไป แล้วก็ต้องขอขอบคุณเทศบาลนครนครสวรรค์นะครับ ที่นำโดยท่านรองนายกที่เป็นหลานของท่านนายกได้ให้เกียรติมาต้อนรับมาดูแล ให้ทีมงานมาดูแลอย่างเป็นกันเองดีเป็นอย่างยิ่ง พวกเราต้องขอขอบคุณ แล้วก็ขอให้ท่านเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเป็นที่นิยมของประชาชนในพื้นที่ของท่าน ตลอดสมัยนี้แล้วก็ตลอดไปเลยนะครับ ฝากท่านนายกให้เป็นอย่างที่กี่สมัยได้ที่เท่าท่านที่ท่านหวังเลยนะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ พวกเราเทศบาลตำบลคลองด่านวันนี้ได้มีโอกาสมาเยือน นะครับ แล้วก็จะเดินทางกลับไปในวันนี้นะครับ จะขอจดจำความทรงจำนี้นะครับ ความสุขที่เราได้รับ ในวันนี้ ผ่านมาถึงเราจะผ่านมาแล้วก็ไป แต่ความทรงจำนี้จะอยู่กับเราตลอดไปขอขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านน นายกสนั่นสุขแสงนะคะ วันนี้ทางเทศบาลตำบลคลองด่านของเรามานะคะ เข้ามาก็ประทับใจแม่ๆขออนุญาตเรียกแม่ๆนะคะ เล่นดนตรีให้ฟังทางเทศบาลตำบลคลองด่านของเรานะคะ ก็มีการแสดงมาหนึ่งชุดนะคะ ที่จะมาแสดงแลกเปลี่ยนกับแม่ๆนะคะ ขออนุญาต อ่านักแสดงของเทศบาลตำบลคลองด่านนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยนะคะ
คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย สวยแล้วยังน่ารักอีกโอยไม่ชมว่าตัวเองสวยจะชมแมวที่ไหน ชายคนใดที่มองผ่านมาเป็นเพราะวาสนาเขาไม่มีถูกมา ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหน